บ้านนะคะ
สำเนียงโคราช
น้ำแก่ไว้เป็นสิริมงคลที่เหลือวางไว้อาสามาเก็บค่ะ
บ้านน้ำพุงสามัคคีนะคะตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ
โอ้นั่นแหละ สำเนียงไรคนโคราชเลย
ตอนนี้หลวงตาก็ได้เดินมาถึง
ใช่เลยแท้เลย
ตรงนี้เป็นตลาดเต่างอยนะคะ
มาจากโคราชเดินตามหลวงตา ไปรับแก พูดได้ไหม บอกคือคนโคราชบอกได้บ่ ไม่ได้ แต่ละภาษามีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ของตัวเองพี่ น้ำดื่มจากกลับบ้านด้วยนะครับ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แก่น้ำเป็นสิริมงคลได้นะคะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ที่เหลือวางไว้ค่ะ เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านค่ะ น้ำแกะได้ขวดสองขวดค่ะ และที่เหลือวางไว้ค่ะ เราทั้งแพ็คก็ได้ค่ะ
พญาเต่างอยอีกศูนย์กิโลนะคะ สกลนครอีกยี่สิบกิโล ค่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะพญาเต่างอย
โอ้งดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูปก่อนนะครับงดกล้องด้วยครับ ข้างหน้างดกล้องด้วยนะครับ ถ่ายรูปนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะพญาเต่างอยศูนย์กิโลสกลนครยี่สิบกิโลนะคะ หลวงตาแค่ผ่านนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในเต่างอยนะคะ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะแก่น้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ
แค่ผ่านเส้นทาง นี่แหละ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ
ผมก็ส่งเพื่อนฮอต จากนี้ตรงนี้เลยครับเลยครับผมก็ได้